สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถคันนี้เลยค่ะ เป็นแคป XL Plus Sport รุ่นขายดีค่ะ แต่งกระจังหน้าเป็น Ford นะคะ ใส่สกู๊ปนะคะ ใส่ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วใส่คิ้วล้อใส่บาร์เหล็กนะคะ แต่งล้อขนาดไหนเดี๋ยวตามส้มจี๊ดมาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมมารีวิวกันทีละจุดเลยค่ะ ว่าแต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ มาดูด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากสกู๊ปด้านบนนะคะ ใส่สกู๊ปฟิตนะคะ เต็มฝากระโปรงเลยทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวตัดกับสีดำด้านค่ะ รูปม้ามัสแตงนะคะทำเป็นสีขาวตัวรถนะคะ หล่อและเท่มากๆเลยค่ะ กระจังด้านหน้าใส่คำว่า Ford นะคะ F O R D นะคะ สีดำตัดขอบด้วยขาวแบบนี้นะคะ เพิ่มไฟ สาม จุดด้วยนะคะ ที่กระจังนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวชุดชายกันชนด้านหน้าตัวนี้เป็นกันชนหน้าเดิมนะคะ ใส่ครอบไฟให้เรียบร้อยเลยค่ะ เป็นครอบไฟสีดำนะคะ แล้วก็พร้อมกับอักษรโลโก้ Ranger สีแดงค่ะ ใส่คิ้วล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วแบบหมุดเงินนะคะ ปกป้องตัวรถได้ดีมากๆเลยค่ะ ล้อแม็กใส่ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ เป็นลายดอกไม้ฮอป สี่คูณสี่ ค่ะ สีดำตัดขอบด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ จับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ค่ะ ซีรีส์ยางใหม่ล่าสุดนะคะ วิ่งดีวิ่งเงียบนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ แก้มข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ กระจกข้างสีดำ กันสาดราวหลังคาติดให้พร้อมเบ้ารองเบ้ารองมือจับนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนติดให้ครบเรียบร้อยเลย บันไดข้างนะคะ เป็นบันไดเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ บันไดขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถเป็นลายสัตว์โคน Ranger นะคะ เป็นสีดำนะคะ เลือกได้เลยนะคะ มีหลายแบบมากๆนะคะ แต่งให้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับเสริมบาร์เหล็ก Outlander ด้านหลังนะคะ เป็นบาร์เหล็กขายาวค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ทนทานมากๆเลยค่ะ พร้อมกับติดครอบไฟท้าย อักษรโลโก้ Ranger แบบนี้ให้นะคะ ติดเบ้ารองมือจับนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนด้านท้ายให้ด้วยค่ะ เป็นรถรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ พร้อมกับอักษรสติกเกอร์ Ranger นะคะ ด้านล่างนี้ก็จะมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะ กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมจากโรงงานค่ะ ช่วงล่างคันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบแบบแหนบซ้อนกัน ห้า แผ่นนะคะ เป็นแชสซีชิ้นเดียวขึ้นรูปค่ะ กระบะท้ายลึกมากๆค่ะ ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด สอง ใบนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในของตัวรถกันนะคะ เบาะผ้านะคะ รถเดิมจะเป็นเบาะผ้า เป็นแคปแบบแคปเปิดได้แบบตู้กับข้าวกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ กว้างมากเลยนะคะนี่ แล้วก็ติดเบาะแคปให้เรียบร้อยค่ะ แผงข้างนะคะ ใส่สิ่งของได้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม multi function มากมายเลยนะคะ ควบคุมหน้าจอนะคะ ด้านซ้ายก็ควบคุมวิทยุนะคะ ระบบปฏิบัติการ Sync สาม เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ ระบบแอร์มาให้ครบครันเกียร์ของเกียร์ออโต้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ภายในก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบไฟจะอยู่ด้านขวามือทั้งหมดนะคะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ สามารถนะคะ ปรับองศากระจกได้นะคะ เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เติมน้ำมันนะคะ ปลดแค่ปลดล็อกนะคะ ฝาถังก็เปิดให้ มือจับเป็นสีดำแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ แผงข้างเป็นหนังเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ราคาตัวรถยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่ง หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ใครอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ โทรมาหาปรึกษาส้มจี๊ดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ ใครอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆโทรมาคุยปรึกษากันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ